สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาคุยถึงหัวข้อ มีคนส่ง พระหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน กับหลวงพ่อกัน วัดพญาต มาหาผมในทางไลน์นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เขาก็ เนี่ยนะหลวงพ่อกันเอ้ยหลวงหลวงปู่ไข่นะเพื่อนๆนะวัดเชิงเลน แล้วก็ใบใบรับประกัน อันนี้ผมลบไปแล้วนะใบรับประกันไม่ให้มีไม่ให้เห็นชื่อ เดี๋ยวมันจะ อ่าไม่ดีเพื่อนๆอ่าเนี่ย นี่หลวงพ่อกันนะเขาส่งมาหาผมเขาคงจะให้ผมเช่าเขาเขียนว่า รับเช่าไหมครับ ตรงเนี้ยอ่าตรงนี้นะรับเช่าไหมครับ ผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเขานะแต่ว่าเวลาไอ้ไอ้นี้นะเพื่อนๆนะเวลาคุณส่งไปหาใครอ่ะ หรือว่าเอาไปให้เหมือนคนที่ต้องการปล่อยพระเพื่อนๆจากจากชาวบ้านจากอะไรก็แล้วแต่ ถ้าต้องการปล่อยพระนะนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเอาใบรับประกันตรงนี้ไปให้ เซียนพระเขาดูนะเพื่อนๆนะ ผมบอกให้ไอ้นี่แบบให้มาตั้งแต่ปีปีที่แล้วเพื่อนๆผมเริ่มทำช่องมาปีที่แล้วอ่ะนี่ผมทำได้หนึ่งปีแล้วนะ คือเขาส่งมาแล้วก็เขาเขาบอกว่า แต่ว่าเขาไม่ไม่พูดหรอกว่าเขามีใบรับประกันแต่เขาก็ส่งใบรับประกันเนี่ยมาให้ผมดู เสร็จผมดูนะเพื่อนๆผมผมดูเองว่าแท้หรือไม่แท้แล้วผมจะเช่าหรือไม่เช่าใช่ไหมฮะมันอยู่ที่ตัวผมไม่ไอใบรับประกันพวกเนี้ยไม่ไม่มันมันไม่ใช่ บางทีนะเพื่อนๆผมดูนะเหมือนหลอกเอ้ยเหมือนไอ้เนี้ยเหมือนพวกมิจฉาชีพเข้ามาแล้วก็เนี่ย แล้วไปเอามาแล้วก็ เอามาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละแล้วก็ส่งมามาหาผมอย่างเงี้ยนะแต่ก็คงคงมีคนโดนกันเยอะแต่ว่าผมอะเพิ่งเพิ่งเปิดไงแล้วเพิ่งทำ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนเหมือนถ้าผมบอกก็บอกคนที่แบบว่าที่เขาตั้งใจจะไปอะไรนะ ไปจ่ายใบรับประกันตรงเนี้ยคุณไม่ต้องไปจ่ายหรอก คุณมีแล้วคุณเก็บไว้ไอ้ใบใบใบเนี่ยใบรับประกันผ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าแท้นะ ถ้าคุณไปแล้วปุ๊บเขาจะออกใบรับประกันบอกว่าผมขายคุณเลยนะแล้วก็ไม่ต้องเอาใบรับประกันดูดิว่าเขาจะซื้อไหม ใช่ไหมเพื่อนๆ ต้องดูเขาว่าเขาจะซื้อหรือเปล่า ไม่ คุณไม่ต้อง ไม่ต้องไปเอาไปให้เซียนเขาหรอกคุณไปดูถูกเขาว่าเขาเหมือนเขาดูพระไม่เป็นแล้วก็คุณไปเอาไอ้เนี่ยมาแล้วเอามาเนี่ยเพื่อนๆนะ หนึ่งอาจจะเสียตังค์อันนี้ผมมองในแง่ดีนะเพื่อนๆนะอาจจะคุณอาจจะเสียตังค์พันพันห้าห้าร้อยแล้วแต่หรือว่าสองพันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าแบบหลวงปู่ไข่อย่างเงี้ยเขาอาจจะเอาคุณสองพันก็ได้ หลวงหลวงปู่กันเนี่ยเขาเอาคุณสองพันแน่ใบรับประกันน่ะ หลวงปู่ไข่หลวงอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยเขาส่งมาหาผมแต่ผมไม่ได้ดูหรอก เก๋แท้อะไรผมก็ยังไม่ได้ดูเพราะว่าผมไม่ได้รับเช่าแต่ผมเปิดเพื่อเพื่อที่จะปล่อยใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่คุณไม่ต้องไปไอ้นั้นนะไม่ต้องไปไปเสียเงินค่าอะไรตรวจพงตรวจพระไม่ต้องคุณเอาไปให้ที่ร้านไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาเช่าเขาก็เช่าเลย ใช่ไหมแล้วบางทีเขาเช่าถูกกว่าใบใบรับประกันคุณอีกบางทีก็เอาคุณหลักร้อย คุณจะรู้สึกนะรู้สึกยังไงบ้างถ้าเขาเอาคุณหลักร้อยแล้วแต่ว่าคุณดันไปเสียไอ้ใบรับประกันเนี่ยหลักพันได้ เอ๊ะมันแปลกนะมนุษย์เราเนี่ยแต่ว่าเราไปขายไปขายหลักร้อยได้แต่ว่าไปซื้อซื้อใบรับประกันเนี่ย คุณไปซื้อทำไมตั้งพันกว่าบาทพระมันไม่ได้มีราคาสูงแบบนั้นเพื่อนๆ บางทีเขาตีคุณเก๊บางแต่ว่าของคุณแท้อาจจะตีเก๊หรือของคุณเก๊อาจจะตีแท้แล้วแต่คุณต้องเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆศึกษานะผมบอกไว้เลยค่อยๆศึกษาใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องใจร้อนนั่งดูในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาลงอย่างช่องผมเนี่ยผมก็เอามาลงเต็มเลยแล้วก็คุณก็เข้ามาดูได้พระแท้เป็นยังไงนะครับ มาดูจากตัวอย่างผมได้เลยมีพระหลายๆองค์ที่ไม่มีการจัดสร้างแต่ว่ามันมีคนทำขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะพูดถึงหัวข้อต่อไปว่ามีพระอะไรบ้างที่แบบดังๆแล้วเขาไม่มี ไม่มีการจัดสร้างจริงๆเพื่อนๆแต่ว่าเขาเพิ่งมาทำเมื่อเร็วๆนี้แหละ ก็ตั้งปีปีสามศูนย์หรือว่า สองกว่าๆเนี่ยสองห้ายี่สิบขึ้นไปหรือ สองพันห้าร้อยสามสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยมีมีพวกปั๊มพวกอะไรมาเดี๋ยวผมจะมาคุยหัวข้อต่อไปนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผมคุยหัวข้อนี้ก่อนเรื่องใบใบรับประกันเพื่อนๆห้ามนะ ห้ามไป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 ทำกับใครก็แล้วแต่ แล้วพอคุณไปปุ๊บคุณเสียหนึ่งหนึ่งพันบาทหรือสองพันบาทอย่างเงี้ยแล้วแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อพอไปเสียเงินปุ๊บเขาก็ไม่เช่าคุณเงินคุณก็เสียแล้วถ้าเกิดว่าพระหลายๆองค์เงี้ยพระดังๆของคุณมีประมาณสักสี่ห้าองค์คุณไปเสียห้าพันหรือว่าหมื่นหนึ่งแล้วคุณเสียค่าพระที่เช่าอีกแล้วคุณเสียค่ารถ แล้วคุณเสียค่ากิน ใช่ไหมฮะแล้วเกิดพาเพื่อนพาญาติไปอีกคุณก็ต้องเลี้ยงเขาอีกมันมีแต่เสียเงินอย่างเดียวแล้วเสียเวลาอีก คือมีแต่เสียอย่าเสียอย่างเดียวคุณเอาไปเลยไปให้เขาเช่าเลยส่งไปทางไลน์อ่ะเพื่อนๆส่งไปทาง ทางไอ้เนี่ยทางแอปเขียว ทางแอปเขียวอ่ะอย่างเดียวก็จบแล้วแล้วก็ส่งไปก่อนค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูโลกอินเทอร์เน็ตว่าเนี่ยพระแท้มันเป็นยังไงลองดูลองนี่ลองเข้าของผมลองเข้ามาดูในช่องผมนะครับ เออคุณก็มาไล่ๆว่าพระแท้ลักษณะพระแท้เนี่ยเป็นแบบไหน คือพระแท้ คือพระผมอะเป็นของมรดกแล้วคุณพ่อผมอะเหมือนผ้าขาวเพื่อนๆคือเขาเก็บมาแบบ ใสซื่อบริสุทธิ์ คือแล้วมาเทียบกับคนสมัยนี้หรือเอ้ยไม่ใช่มาเทียบกับอ่าเขาเรียกว่า คนขายพระคนซื้อพระ เทียบกันไม่ได้เพื่อนๆคนแบบนี้เขาเรียกว่าขาว เทาดำทั้งนั้น ใช่ไหมฮะเพื่อนๆเล่ห์เหลี่ยมเยอะแยะไปหมด แต่ว่าคนสมัยก่อนนะเขาเหมือนผ้าขาวผมมันโตขึ้นมาอายุตั้งห้าสิบกว่าแล้วเพื่อนนะ ผมผ่านอะไรมาเยอะเพื่อนๆไม่ใช่ผมจะพูดว่าผ่านอะไรมาเยอะเดี๋ยวมันหาว่าแบบว่ามันจะดูแล้วมันมันโอ้โหเอาเอาเรื่องนี้เอาต้องเอาเหตุเอาผลเอาเหตุเอาผลก็คือ การใช้ชีวิตผมนะตั้งแต่เด็กๆผมคุณพ่อผมรับราชการนะเพื่อนๆนะเป็นนายทหาร แล้วก็เขาออกศึกแล้วก็เขาเนี่ยแหละพระของผมนี่ออกศึกสงครามเวียดนามศึกสงครามก็ศึกเยอะแยะไปหมดศึกใต้ร่มเย็นสงครามใต้ร่มเย็นที่เป็นทหารนะไปออกรบนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ชาวบ้านแล้วไปยิงคนแล้วก็รอดมาจากตรงนี้แล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยไม่ใช่เพื่อนๆไอ้นี่เขาอยู่ในป่าแล้วเขารอดมาแต่ว่าเขาไม่เป็นสื่อไงไม่เป็นสื่อแล้วคือชาวบ้านเนี่ยพอมันจะคุยกันไงแต่ไอ้นี่ทหารเขาจะไม่ค่อยคุยเขาก็เขาก็รอดแล้วก็กลับมาก็อยู่บ้านปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้คุยอะไรทหารก็ไม่ได้คุยเยอะเพื่อนๆเขาไม่ได้คุยเหมือนชาวบ้านชาวบ้านนี่ก็ไปนั่งร้านกาแฟเขาก็นั่งคุยกันหมดแล้วก็ฟุ้งกันมาหมดตามตำบลตามอำเภอเพื่อนๆลองกลับไปดูลองกลับไปย้อนนึกดูก็นั่งคุยกันอยู่อย่างนั้นแหละ ใช่ไหมฮะคุยแล้วคุยอีกคุยอีกคุยแล้วคุยกันสิบปีก็คุยเรื่องเดิมๆอยู่อย่างนั้นแหละไปยิงคนแล้วก็รอดมาโดยมีพระนี่ไอ้คนนู้นก็คุยไอ้คนนี้ก็คุยคุยกันมาอย่างนั้นอ่ะ จริงๆอ่ะ ความอยู่รอดมันอยู่ที่ทหารที่เป็นหน่วยออกรบเพื่อนๆนั่นแหละที่เขารอดจริงๆอยู่ที่ตรงนี้นี่คือผ้าขาวคนสมัยก่อนเขาผ้าขาวเขาเอามาเพื่อปกป้องคุ้มครองให้เขา ปลอดภัยจากภัยอันตรายจากศึกสงครามเพื่อนๆศึกสงครามเขายิงกันเลยเขาฆ่ากันเลยยิ่งกว่า มือปืนรับจ้างหรือว่าอะไรอีกไอ้อย่างนั้นคุณอาจจะรอดไอ้ตรงนี้ คือมันมีแต่ปืนมันมีแต่เครื่องบินมันมีแต่ระเบิดมันมีแต่กับระเบิดใช่ไหมฮะแล้วเขารอดขึ้นมาอย่างพระของคุณพ่อผมเนี่ยเขารอดขึ้นมาก็มันมีพุทธคุณแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คือเหมือนมันเป็นผ้าขาวอ่ะเพื่อนๆแล้วเขาไม่ได้เป็นเหมือนชาวบ้านถ้าเป็นชาวบ้านนี่เขาเป็นนักธุรกิจ ทำมาค้าขายทุกอย่างอะไรนะค้าขายได้จับมาหมดเพื่อนๆมาคุยหมด แต่งเรื่องได้หมดเพื่อนๆเออมันจะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะ ค่อยๆศึกษาใจเย็นๆเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาคุยว่ามีพระไหน ที่ เป็นพระดังๆนะเพื่อนๆอันเนี้ยสององค์นี้แหละ ไม่มีการสร้างจริงเดี๋ยวผมมาคุยเรื่องหัวข้อต่อไปนะเพื่อนๆนะมันรายละเอียดเดี๋ยวมันลงเยอะ มันไม่มีการสร้างจริงหรอกเขาเพิ่งมาสร้างขึ้นมาเขาบอกว่ามีเจ็ดเหรียญมั่งมีหลักหน่วยมั่งอะไรอย่างเงี้ยหลักไม่เกินสิบเหรียญ ผมไม่เชื่อหรอกผมคนหนึ่งอ่ะไม่เชื่อเพื่อนๆเพราะผมศึกษาการเขียนพวกเนี้ยเขียนประวัติไอ้พระที่สร้างขึ้นมาเนี่ยพระหลวงพ่อต่างๆหลวงพ่อ มีตัวตนจริงแต่พระพระเหรียญไม่มีตัวตนจริงถ้ามีตัวตนจริงๆก็เหมือนพระของผม คุณเข้ามาดูเป็นตัวอย่างก่อนแล้วค่อยๆศึกษาใจเย็นๆจะซื้อ พระเครื่องแบบไหนแล้วก็ต่อไปอย่างเงี้ย เหมือนของผมแล้วเดี๋ยวผมโปรโมทให้เพื่อนๆ ผมทำโฆษณาให้ไม่ต้องกลัว ผมไม่ใช่ว่าลงเฉพาะโฆษณาในในเมืองไทยนะเพื่อนๆนะผมต่างประเทศผม คอนแทคได้หมดนะ อ่าผมเล่นแบบนั้นเลยเล่นต่างประเทศเลยนะเพื่อนๆนะแต่เราต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าปุ๊บแป๊บโอ้โหอย่างเพื่อนๆเห็นไหมสามร้อยเก้าสิบล้านของผมอะถามว่ามีไหมมีถามว่าผมขายได้ไหมขายได้สิ อ่ะผมมีวิธีก็เพื่อนๆก็ติดตามผมไว้แล้วก็ ดูพระของผมพระแท้เป็นยังไงดูตำหนิดูอะไร ให้ดีเพื่อนๆไม่ใช่ขีดนู่นขีดนี่ไม่ใช่เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแต่ว่าต้องมาติดตามกันก่อนแล้วก็อ่า นี่นี่หนึ่งปีแล้วนะเพื่อนๆนะ สิบปีผมก็รอได้ ยี่สิบปีผมก็รอได้ผมก็จะเก็บไว้ไว้ขายคนที่ เขาเป็นเจ้าของจริงๆแล้วก็เขาจะมารับ จากมือผม ใช่ไหมฮะ สามสิบปีผมก็ยังไหวอยู่เพราะผมรักษาสุขภาพเพื่อนๆผมออกกำลังกายผมนอนเต็มที่ ผม กินแกงจืด ผมกินไข่ต้มเพื่อนๆอ่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆออกกำลังกายตามอายุตามสภาพ ใช่ไหมฮะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปออกโอ้โหเกินกำลังเราก็ไม่ไหว ใช่ไหมฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแค่นั้นแหละเพื่อนๆ แล้วมาติดตามผมแล้วก็ในคอมเมนต์ผมเนี่ยคุณเอาไปไปใส่ได้เลยรูปอ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคนสนใจเขาก็เขาก็ซื้อเองไม่ต้องไปส่งหาใครหรอกเนี่ยซื้อเองต้องถ้าเขาส่งหาอย่างคุณไปส่งหาเขาต้องประกาศ ประกาศขึ้นมาว่าเขาต้องการรับพระองค์นี้พระองค์นี้ ใช่ไหมฮะ อ่าเขาต้องประกาศว่าผมอยากได้องค์นี้ราคาเท่านี้ ใครมีเหรียญแบบนี้ราคาหลักแสนนะหลายหลายแสนอย่างเงี้ยก็บอกไปใครใครมีเหรียญอย่างเงี้ยราราคาหลายหลายหมื่นคุณก็บอกเข้าไปใช่ไหมคนที่ต้องการจะรับเช่าอ่ะเซียนพระต่างๆเนี่ยบอกเขาอย่างเงี้ยไป ไม่ใช่ไปไปเอาเขาราคาถูกๆพระเขาราคาสูงๆพระมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์คุณไปเอาราคาเขา ต่ำๆ คุณดูถูกคนอีกเหมือนกันคนรับเช่าซื้อผ้าบ้านนะเพื่อนๆนะ คุณไปดูถูกดูแคลนเขาไม่ได้อ่าคุณต้องให้เกียรติเขา ถ้าคุณไม่เอาเนี่ยคุณไม่ต้องไปบอกราคาราคาหลักร้อยเนี่ยคุณไม่ต้องไปบอกว่าหลักร้อย คุณไม่ต้องแสดงความเหนือชั้นออกมาไม่ใช่อย่างเงี้ยนักเลงเพื่อนๆ คือคือแบบเนี้ยใช้ไม่ได้อ่าใช้ไม่ได้ ไม่ใช่แบบแบบนี้เขาเรียกว่า คือค้าขายเป็นพ่อค้าพูดจาให้มันไพเราะใช่ไหมเพื่อนๆ พูดจาให้มันไพเราะพูดจาเขาดีๆพี่ครับสวัสดีครับอ่ามาดูพระจะปล่อยพระใช่ไหมพี่เอามาขอดูพระหน่อย พระองค์นี้ไม่ใช่พระองค์นี้ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะไม่ต้องแล้วคุณไม่ต้องไปบอกเขาเพราะคุณไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นเพื่อนๆเขาไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งสักคนหนึ่ง อ่านหนังสือหนังสือก็แหมพ่อค้าก็ทำขึ้นมาหนังสือสมัยก่อนเดี๋ยวนี้มันมีโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆต้องศึกษาจากโลกอินเทอร์เน็ต ศึกษาหลายๆองค์หลายๆองค์ใช่ไหมฮะเพื่อนๆแล้วไม่ต้องไปถามใครหรอกศึกษา เดี๋ยวเขาจะพูดออกมาเองแหละคนที่เขาอยากขายเขาก็พูดออกมาเรื่อยๆอย่างผมเนี่ยติดตามผมไว้เดี๋ยวผมก็พูดออกมาเรื่อยๆตอนนี้ผมแค่โพสต์นะเพื่อนๆนะ โพสต์อ่า เหรียญ แล้วพอโพสต์ราคา เกือบทุกโพสต์ผมจะมีมีชื่อเหรียญมีราคาแล้วมีประวัติ เล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นอะไรเนี่ยค่อยๆลงค่อยๆลงอ่าประวัตินะเพื่อนๆนะอยู่ในใต้คอมเมนต์ ปีแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวปีที่สองถ้าเกิดว่าทันเนี่ยผมก็จะจะมาบอกตำหนิแต่ถ้าไม่ทันผมก็จะโพสต์อย่างเงี้ยไปก่อน เพราะว่าผมก็ทำหลายอย่างนะเพื่อนๆไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผมจะขายพระอย่างเดียวนะชีวิตผมเพื่อนๆคือผมก็ทำงานประจำของผมอยู่แล้วก็เนี่ยผมก็ค่อยๆโพสต์ค่อยๆโพสต์ผมก็ไม่มีเวลาหรอก นี่แค่ทุกวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็ ต้องนอนอะได้ต้องได้นอนวันต้องได้นอนเจ็ดแปดชั่วโมงไม่ได้เลยผมต้องวางแล้ว บางทีผมก็ไม่ได้โพสต์วันนี้ก็ไม่ได้โพสต์ไม่ได้โพสต์เลยจริงๆผมตั้งใจว่าจะโพสต์วันหนึ่งนะเพื่อนๆนะสามสี่คลิป พอเอาจริงๆไม่ได้ ขนาดแค่ใส่เสียง อะไรนะ คาถาของพระลงไปแล้วก็ คำสอนของพระเนี่ย ผมยังไม่ไม่มีเวลาเลยไหนผมต้องต้องกินไหนผมจะต้องอาบน้ำไหนผมจะต้อง ทำกับข้าวหลายเรื่องหลายราวเพื่อนนะ ไม่ทันวันนึงไม่ทันบางวันก็ไม่ได้โพสต์เลยตั้งใจจะโพสต์สามสี่คลิปก็ไม่ได้โพสต์วันนี้ก็ไม่ได้โพสต์ นี่แหละก็เลยมาคุยต่ออ่ะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะอ่ะติดตามผมไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมก็มาบอกตำหนิแล้วผมบอกว่าพระองค์ไหนที่แบบว่าไม่มีการสร้างจริงนะเพื่อนๆนะแต่ว่าคนขายพระเขาเอาเขาเขาปั๊มมาเขาปั๊มมาแล้วก็ เอามาวนอยู่ในนี้แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะมีเจตนาที่ดีนะเพื่อนๆนะบางคนก็เจตนาที่แบบว่าไม่ดีเลยก็คือหลอกเลยล่ะหลอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบางคนอาจจะเจตนาดีดีดีกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ คือเหยียบสองสองฝั่งอะเพื่อนๆฝั่งเลวกับฝั่งดีก็เหยียบหมด หมดเลย อ่าแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นโลกแบบโชว์เพื่อนๆ โชว์เขาเรียกโชว์ เขาต้องพูดในสิ่งที่ดีๆสิในตัวเขาเพื่อนๆสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมเพื่อนๆ เออมันเป็นอย่างนั้นไงเพื่อนๆเดี๋ยวผมค่อยๆคุยไปเรื่อยๆไอ้เรื่องพระเครื่องมันคุยยังไงก็ ผมบอกได้เลยคุยนี่อีกร้อยปียังคุยไม่หมดเลยเพื่อนๆเลย ไม่หมด มีเยอะมากเพื่อนๆแล้วเหรียญเพื่อนๆดู ผมว่ามีแค่เหรียญหลวงพ่ออย่างเงี้ยผมว่ามีเป็น คือเป็นประเภทนะเพื่อนๆนะเป็นล้านล้านประเภทแล้วก็ หนึ่งประเภทมีเป็นเป็นแสนแสนเหรียญเป็นล้านล้านเหรียญ คือมันเยอะมันเยอะมากจนแบบมมโหฬารอ่ะผมเข้ามาเลยผมเลยรู้เลยว่ามันเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะ แค่นี้เฉพาะแถวเมืองไทยแถวพม่าแถวลาวเวียดนามกัมพูชาพม่ามาเลนะเนี่ยบริเวณแถวๆนี้เองแต่บ้านเราเยอะสุด เดี๋ยวผมก็มาคุยอันนี้ผมมาคุยเรื่องไอ้ใบรับประกันก่อนว่าเพื่อนๆอย่าไป ไม่ต้องไปเสียเงิน ถ้าถ้าเกิดว่ายังไงเขาก็ต้องมาเช่าเอ้ยอ่าถ้าเขาว่าแท้เขาก็ต้องเช่าสิก็อ้าวเขารู้แล้วว่าแท้รู้ราคาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเฮ้ยราคาเท่าไหร่เรารู้แล้วโอ้ยเราเช่าดีกว่าเช่าของเขาสักพันหนึ่งเดี๋ยวเราไปปล่อยสักสองพันใช่ไหมเออมันแปลกแล้วไปขายใบรับประกันทำไม ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ใบรับประกันมันมันผมดูแล้วมันหลอกเพราะว่าเขาอะต้องกล้าเช่า ใช่ไหมฮะเพราะเขาออกใบรับประกันเขาต้องกล้าเช่าสิ เออแปลกคนพวกเนี้ย เพื่อนๆอย่าไปนะห้ามไปเด็ดขาดถ้าแบบเป็น ถ้าผมได้ยินคลิปผมแล้วนะ อย่าไปอย่าไปเสียเงินผมมีแต่สิ่งดีๆเพื่อนๆมีแต่ผ้าขาว จะคอยแบบ คอยเตือนสติคอยดึงสติแล้วก็ เล่าประวัติ ไปเรื่อยๆอ่ะผมชอบคุยชอบเล่า ไปเรื่อยๆเพื่อนๆอ้าว เพื่อนๆรู้ก็เหมือนนักข่าวก็คุยอยู่ฝ่ายเดียวคุณคุยได้หมดแหละเพื่อนๆแต่เราคุยก็ด้วยเหตุด้วยผลก็เหมือนนักข่าวนั่นแหละก็คุยบางทีก็ จับอะไรมามั่วนักข่าวมั่วกว่าคนอีกนะ <laughs> พวกนักข่าวที่พวกคุณดูดูสามห้าเจ็ดเก้าเพราะมันต้องการความรวดเร็วเพื่อนๆไม่ได้กรองข้อมูลอะไรเลย ไม่ได้กรองข้อมูลนักข่าวอ่ะผมบอกให้ได้เลยผมไม่เคยเชื่อ แล้วแล้วใครนินทาว่าร้าย ใครนะเพื่อนๆนะผมนี่เดินหนีเลยนะแล้วผมไม่เคยเชื่อเลยแม้แต่ละคนแล้วผมไม่เคยใส่ใจเลยคนพวกเนี้ย พวกนินทาว่าร้ายคน ถึงจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะถ้าเขาอยู่ อยู่อยู่ในโลก อย่างนี้อยู่นะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาทำผิดจริง เขาต้องโดนติดคุกไป หรือว่าผมจะเป็นคนพิจารณาเองใช่ไหม คุณต้อง คุณต้องเหนือเขาเข้าใจไหมฮะถึงเขาเป็นคนไม่ดีปุ๊บ คุณต้องพิจารณาตัวคุณเองไม่ใช่ให้คนอื่นมาเล่าใช่ไหมฮะเพื่อนๆมาเล่าเรื่องบ้าบอคอแตกมันมีแต่เรื่องขยะทั้งนั้นวันๆหนึ่งเพื่อนๆแถวๆข้างๆบ้านของเพื่อนๆแต่ละคนน่ะนะหรือว่าในที่ทำงานที่อะไรอ่ะมีแต่ขยะคุยอ่ะ ทำงานอ่ะดีที่สุดแล้วทำงานกลับบ้านมาก็นอนแค่นั้นนะไม่ต้องมีอะไรชีวิตมาก กินแล้วก็นอน นั่งดูสไลด์ มือถือไปมีพระเครื่องมั่งมีรูปสาวๆมั่งมีรูปหนุ่มๆหล่อๆมั่งคอยดูแล้วมีอะไรตลกคลิปตลกแล้วก็เป็น ท่องทงท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปผ่อนคลายนะเพื่อนๆนะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนครับ